อารันทิชันพร้อมครอบครัวจากหนองหงส์บุรีรัมย์100 บาทคุณแม่ชนานัน สุขเหลืองพร้อมครอบครัวจากหนองหงส์บุรีรัมย์100 บาทคุณประมวลโพชัยพร้อมครอบครัวจากยโสธร100 บาทคุณแม่สวัยอินธนุจากยโสธรพร้อมครอบครัว100 บาทแม่หอมนางแสงพร้อมครอบครัวจากจังหวัดยโสธรร่วมบริจาคอีก100 บาทคุณป้อมโพทองพร้อมครอบครัวจากอุดรธานีร่วมบริจาคอีก100 บาทคุณศักดิ์สิทธิ์พิมพ์ทองจันทราพร้อมครอบครัวจากสกลนคร100 บาทพระเดชพระคุณพระครูขันติธรรมโสพล วัดหนอง ขาแท ตำบลบึงพุก จังหวัดยโสธรร่วมอุปถัมภ์บำรุงพระบรมธาตุเพื่อเป็นพุทธบูชานอกจากนี้ก็มีคุณสมัยคุณทองม้วนอินธรรมุจากยโสธร100 บาทคุณแม่สายสมรพร้อมครอบครัวจากสปป.ลาว100 บาทคุณแสงทองงอยภูทรจากอำเภอเต่างอยสกลนครพร้อมครอบครัว100 บาทแม่ศรีดาจอกรอดพร้อมครอบครัวจากอุดรธานี100 บาทคุณสุภาพงอยภูทรจากอำเภอเต่างอยพร้อมครอบครัว100 บาทคุณ พิมพิกา คุณ ทิพิกาพร้อมครอบครัว ทีติสัน ซึ่งก็ ร่วมบริจาคถวายปัจจัยร่วมบริจาคถวายจตุปัจจัยเพื่อเป็นพุทธบูชาต่อองค์พระธาตุพนมเป็นจำนวนเงิน 1,000 บาทนอกจากนี้ก็มีคุณธนพัฒน์พร้อมครอบครัวทอง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย
100 บาทคุณอัตรา
ผ้าไตรจีวรและของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขความเจริญตลอดสิ้นกาลนานเทอญ อาน้อมตัวลง อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏติอายุวโนสุขังพระลัง อายกมาถวายของ
คุณ พัฒน์ พร้อมครอบครัว
เอาวางไว้เลยวางทิ้งไว้เลยดอกไม้เอาเข้าไปไว้พระธาตุเด้อ
คุณนวพันธ์อารามพิบูลกิจคุณดวงพรสิริพัฒน์คุณณนนท์อารามพิบูลกิจพร้อมครอบครัวใส่ข้าหัว100 บาทคุณสุพจน์คุณอารดาคุณพิชามนคุณธัญรัตน์พร้อมครอบครัวเมืองยะแสลงวัดร่วมบริจาคใส่ข้าหัวอีก100 บาทคุณพุทธไทยกุลจุฑามาศคุณจาริสตาคุณพิมลันพร้อมครอบครัวเกียรติทวีพงศ์ร่วมบริจาคใส่ข้าหัว100 บาทคุณณัฐาวรจากคุณสโรภามันทะวงกรชมพู บริจาคพร้อมครอบครัวใส่ข้าหัว100 บาทคุณ